สำนักงานเกษตรอำเภอสะบ้าย้อย ได้ดำเนินการจัดอบรมเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้เกี่ยวกับการปลูก การดูแล ไปจนถึงกระบวนการเก็บเกี่ยวผลผลิต และสนับสนุนต้นพันธุ์กาแฟโรบัสต้า โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกาแฟโรบัสต้า พืชอัตลักษณ์ประจำถิ่น อำเภอสะบ้าย้อย เพื่อส่งเสริมพื้นที่ปลูกกาแฟโรบัสต้า จากเดิม สามร้อยสิบเจ็ด ไร่ เป็น เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ไร่ในปัจจุบัน
ครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกลุ่มก็ได้เข้าร่วมโครงการยกระดับเกษตรแปลงใหญ่นะครับ ซึ่งได้รับความสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาและสำนักงานเกษตรสะบ้าย้อย ซึ่งการเข้าร่วมโครงการก็ได้รับสนับสนุนรถแมคโครหนึ่งคัน รถไถเล็กหนึ่งคัน พร้อมอุปกรณ์พ่วงในวงเงินงบประมาณ สาม ล้านบาท หลังจากนั้นทางโคโบต้าก็เห็นความสำคัญของกลุ่มนะครับ ก็ได้มอบรถไถเล็กให้อีกหนึ่งคันในวงเงิน หนึ่งล้านบาท พร้อมอุปกรณ์พ่วงนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับสนับสนุนงบพัฒนาจังหวัด งานก่อสร้างโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการแปรรูปและยกระดับคุณภาพมาตรฐานกาแฟโรบัสต้าสะบ้าย้อย ซึ่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกรที่เป็นสมาชิกแปลงใหญ่ ทั้งด้านให้ความรู้เรื่องการจัดการสวน และบูรณาการกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัด สทอ เพื่อให้มีความรู้เรื่องการจัดการโรคแมลงศัตรูพืชอย่างถูกต้อง ทั้งยังมีการติดตามนิเทศงานจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาอย่างต่อเนื่อง ในการติดตามการดำเนินงานของแปลงใหญ่ แนะนำแนวทางการดำเนินงานของแปลงใหญ่ เพื่อให้กลุ่มบรรลุวัตถุประสงค์ และดำเนินกิจการของกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรจะบันทึกข้อมูลของสมาชิกแปลงใหญ่ โดยการบันทึกแปลงเพาะปลูกผ่านระบบทบก และบันทึกข้อมูลกลุ่มแปลงใหญ่ผ่านระบบแปลงใหญ่ เพื่อการจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ การดำเนินกิจกรรมกลุ่มแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าย้อย เป็นการดำเนินกิจกรรมตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ภายใต้ชื่อแบรนด์สะบ้าย้อยคอฟฟี่ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ กาแฟเมล็ดคั่ว กาแฟคั่วบด กาแฟกล่องดริป และชาดอกกาแฟ โดยแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าย้อย มีรายได้ หกแสน บาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งการดำเนินกิจกรรมได้ตั้งความสำเร็จตามเป้าหมายแปลงใหญ่ ห้า ด้าน ได้แก่ ลดต้นทุนการผลิตจากเดิม สี่พันห้าสิบเจ็ด บาทต่อไร่ เหลือ สองพัน บาทต่อไร่ กาแฟมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ มีแปลงผลิตกาแฟคุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี จำนวน ห้าสิบเอ็ด ราย เพิ่มมูลค่าด้วยการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟ จำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ งานแสดงสินค้า โอท็อป และบูธออกจำหน่ายสินค้าทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ มีแปลงต้นแบบกาแฟทุกตำบล และสร้างเครือข่ายเกษตรกรในการปลูกกาแฟในอำเภอใกล้เคียง และต่างจังหวัด เพื่อให้มีปริมาณผลผลิตที่เพียงพอในการจำหน่าย แปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าย้อย พัฒนาเข้าสู่มาตรฐานของ บี ซี จี Model คือ บี เศรษฐกิจชีวภาพ วางแผนพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ใหม่ ได้แก่ กาแฟสำเร็จรูป ทรี อิน วัน ชาเปลือกเชอรี่ และแปรรูปโกโก้ ซี เศรษฐกิจหมุนเวียน มีการจัดการวัสดุเหลือใช้ จนได้ผลิตภัณฑ์คือ ปุ๋ยอินทรีย์กาแฟ และผ้ามัดย้อมใบกาแฟ จี เศรษฐกิจสีเขียว ส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์ และการใช้การแปรรูปโดยใช้โรงตากพลังงานแสงอาทิตย์ โดยมุ่งสู่เป้าหมาย สาม สูง คือ ประสิทธิภาพสูง ด้วยการใช้นวัตกรรม มุ่งยกระดับผลิตภัณฑ์กาแฟ สู่มาตรฐานสูง ครอบคลุมทั้งคุณภาพ ความปลอดภัย และระบบการผลิตที่ยั่งยืน เพื่อเป้าหมายให้เกษตรกรมีรายได้สูง มีแบรนด์สินค้าที่เป็นที่รู้จัก และได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค นอกจากนี้แปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าย้อย ได้มีการต่อยอดเป็นที่ศึกษาดูงานของเกษตรกร นักศึกษา และหน่วยงานต่างๆ ทั้งยังเป็นวิทยากรให้กับนักบริหารส่งเสริมการเกษตรระดับกลาง และเชื่อมโยงกับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านโหนดบ้านเปียน ในปีที่ผ่านมา แปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าย้อย ได้รับรางวัล หนึ่ง รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัด สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับเขต ภาคใต้ตอนล่าง สาม ระดับดีเด่น รางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม แปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าย้อย มุ่งหวังให้คนในชุมชน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สร้างอาชีพ มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง